เล่าให้ผมฟังเนี่ยหลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกไปในโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย ก็มีมีโทรศัพท์หลายสายโทรเข้ามาคุยกับน้องกิ๊กในลักษณะ ในลักษณะจะข่มขู่คุกคามนะครับซึ่งผมคิดว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่สกปรกนะครับ ไม่ควรนำมาใช้ ในการที่จะทำให้น้องกิ๊กเกิดความหวาดกลัว แล้วก็ แล้วก็อะไร ทำให้น้องกิ๊กเนี่ย ต้องยอมรับสภาพหรืออย่างไรนะครับซึ่งเรื่องนี้ผม ขอบอกไว้ก่อนว่าคนที่มีพฤติกรรมหรือการกระทำอย่างนั้นควรให้หยุดเสียนะครับ เพราะว่าเล่ห์กลประเภทนี้เนี่ยผมว่าสังคมเขารู้กันแล้วนะครับว่า เป็นมาเช่นไรนะฮะนักการเมืองหรือผู้ที่เล่นการเมืองอยากจะทำอะไรกันก็เป็นเรื่องของนักการเมืองนะ อย่ามาเอาคนบริสุทธิ์หรือเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปแปดเปื้อนด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
คือคุณกิ๊กไม่ได้มีส่วนพัวพันหรือว่ามีส่วนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับในเรื่องโควต้าสลากลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย เรื่องที่ไปติดต่อกับคุณแรมโบ้ที่เดินทางไปกับคุณจุริพรถ้าเป็นในเรื่องการสกินเพื่อเสื้อเนี่ยจำเป็นต้องเดินทางไปพบด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ก็ ก็คุยกัน ก็ ก็คืออยากทำลอตเตอรี่ อยากทำลอตเตอรี่ที่ท่านจุรีพรก็ ก็แนะนำว่าถ้าอยากทำเดี๋ยวก็จะ ก็จะพาไปคุยนะครับผม
เออ
ใช่ครับ
เราเป็นคนติดต่อไปที่คุณจุริพรว่าเราอยากทำลอตเตอรี่
เอ่อ เขาก็ ตรงนี้ก็ ก็ ก็พูดขึ้น พูดกัน กันในวงอะครับผม
ค่ะ แล้วก็
ใช่ครับ
รอบข้างอ่ะมันมีอยู่สองสามโต๊ะอ่ะสองสามโต๊ะนั้นได้ยินไหมที่คุณจุริยอนเปิด speakerphone เนี่ย
ครับ ถามว่าถ้าเปิดโฟนก็ได้ยินครับ เพราะว่าร้านมันก็ ร้านก็เงียบอยู่นะครับผม
อืม
ใช่ครับ
แต่ ร้านเขาก็ง่ายแต่ว่าคนที่อัดเสียงได้มันต้องเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆบริเวณของคุณจุริพร
ครับผม
มีกี่คนคะที่อยู่ข้างๆ
ก็อยู่กันแค่สองคนนะครับตอนนั้น ก็มีผมกับคุณจุรีพร
ก็คือหมายว่าตอนนี้คุณจะหมายถึงคุณกิ๊กจะหมายถึงว่าคนที่อัดเสียงอาจจะเป็นคุณจุริพรหรือไม่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตรงนี้ ก็ลอง ลองดูคลิป ลองดูฟังเหตุการณ์อะไรดูแล้วกัน นะครับ
หลังจากเกิดเรื่องได้มีการคุยกันหลังไปกับคุณจุรีพรหรือว่าคุณแรมโบ้บ้างไหมครับ
เอ่อ ถ้าเรื่องคุยกันบ้างก็ ก็มีติดต่อมานะครับผม แต่ก็ไม่ ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับรูปคดี
แรมโบ้เป็นลักษณะเชิงพูดเชิงกันเล่นล้อกันเล่นไหมหรือว่าจริงจัง
ก็อันนี้ก็แล้วแต่ เอ่อ วิจารณญาณเลยแล้วกันนะครับตรงนี้
แล้วสิ่งที่เราได้ยินอ่ะมันตรงกับคลิปที่ปล่อยมาไหม
เอ่อ ถ้าได้ยินก็ตรงครับ ตามนั้นเลย
ตามนั้นเลยมีการตัดต่ออะไรที่ทำให้คุณแรมโบ้เขาบอกว่ามีการตัดต่อทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ถ้าตัดต่อคงไม่มีครับ เพราะผมก็ฟังเขาก็เท่านั้น ก็ ก็จบแค่นั้น
เป็นท่านนั้นเลย
ใช่ครับ
การพูดคุยยาวไหมคะในวันนั้น
ก็ประมาณ สอง นาทีครับ
ประมาณสองนาทีพูดคุยเชิงเล่นไหมล้อเล่นกัน
ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ ต้อง ต้องไปฟังกันเองแล้วกัน
คุณจุรีพรได้เปิด speakerphone อย่างที่พูดไหมครับ
ใช่ครับ เปิด speakerphone ครับ
หมายความว่าคุณจุรีพรเองมีเจตนาที่จะให้คนในร่วมโต๊ะเนี่ยรับฟังเหตุการณ์นี้ใช่ไหมคะ
เอ่อ ตรงนี้ก็ไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมแล้วตาม
ว่าคุณกิ๊กไม่ได้เป็นคนอัด
ครับผม
วันนั้นเราทำอะไรอยู่ยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อก็ก็ไปทานข้าวที่ร้านปกติอะครับผม
ครับ
ไปทานข้าวที่ร้านกันแล้วก็มีการพูดคุยสนทนากันในเรื่องนี้ก็ตามคลิปอะครับผมแต่เรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมขอให้การในชั้นสอบสวนก่อนแล้วกัน
เมื่อคุณกิ๊กไม่ได้อัดคุณกิ๊กคิดว่าวันนั้นคลิปเสียงใครเป็นคนอัด
ในในโต๊ะนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าในร้านคนก็เยอะแล้วครับเออเขาก็เปิดโฟนด้วย
บนโต๊ะมีกี่คนครับวันนั้นบนโต๊ะมี
มีอยู่แค่สองคนครับ
มีใครบ้างครับ
มีใครบ้างคะ
มีแค่ผมกับพี่สุริพรครับ ใช่ครับ
ครับ
ก็คือมีแค่คุณกิ๊กกับคุณจุลิพรที่ไปทานอาหารในร้านอาหารนั้น
อ่าก็มีมีไปทานด้วยกันหลายคนครับแต่ว่าออกมาคุยด้วยกันสองคน
คุณจุลิพรก็บอกว่า
นะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีโต๊ะข้างๆอยู่สองสามโต๊ะอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
บนโต๊ะในกลุ่มเดียวกันมีทั้งหมดกี่คนเอาเออ
อ่าประมาณห้าหกคนครับก็เป็นลูกน้องของคุณจุรีพรนะครับ
ในคุณแรมโบ้เป็นคนโทรศัพท์เข้ามาจริงใช่ไหมคะ
เอ่อ ตรงนี้เดี๋ยวขอขอให้การ ให้การกับพนักงานสอบสวนก่อนดีกว่า
ลักษณะท่าทีของการ
คุณกิ๊กบอกผมว่าเขาไป ทานอาหารกับคุณจุรีพร ที่ถนนธนิยะตรงสีลมนะครับ เท่านั้นเองแต่ว่าเขาว่าไม่ได้มีการอัดคงอัดคลิปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ
คุณกิ๊กทราบเรื่องคลิปเสียงนั้นไหมคะ
อะไรนะครับ
ทราบเรื่องคลิปเสียงนั้นบ้างไหมคะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงถ้าสมมติว่ายืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนอัดอะค่ะแล้วมัน
อ่าก็ก็ทราบเรื่องก็วันที่วันที่มีคลิปออกไปอะครับแล้วก็มาแจ้งว่าผมเป็นคนอัด ครับผม
รู้สึกยังไงคะที่บอกว่าตอนมารู้ว่าเขาอัดเขาอ้างว่าเราเป็นคนอัดเสียงอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำด้วยเหตุอะไรครับตรงนี้ก็ วันนี้ก็มาก็จะมาพิสูจน์ในในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ก็ขอให้ เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันนะครับผม
ถามได้ไหมคะวันนั้นไปพบคุณแรมโบ้เรื่องอะไรหลังจากที่ไปพบก่อนแล้วค่อยออกมารับประทานอาหารนะคะ
เอ่อเรื่องเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวเราขอไปให้การในชั้นสอบสวนก่อนแล้วกันนะครับผม
คือคุณกิ๊กเนี่ยเขามีอาชีพ ขายรถมือสองนะครับ แล้วก็มีอาชีพรับพิมพ์งานพิมพ์เอกสารพิมพ์เสื้อสกรีนเสื้ออะไรพวกนี้ แล้วเขาก็มารู้จักคุณจุรีพรเมื่อเร็วๆนี้โดยคุณจุรีพรจะว่าจ้างให้เขาทำเสื้อสกรีน อาจจะเป็นเสื้ออะไรก็แล้วแต่ฟุตบอลนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เขาก็ก็เลย มีโอกาส ติดสอยห้อยตามไปพบคุณแรมโบ้ที่สำนักงานก็เท่านั้นเองแล้วก็กลับออกมาแล้วก็ไปรับประทานอาหารด้วยกันเพื่อคุยในเชิงธุรกิจ รับทำเสื้อสกรีนเสื้อกันต่อแต่ไม่ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะกลายเป็นเหตุการณ์ในเรื่องของการ ว่ามีการกล่าวอ้างว่ามีการอัดคลิปกันขึ้นมาเท่านั้นเองครับ
คุณเขาบอกว่าคุณกิ๊กเป็นคนอัดเสียงนะคะมันแตกต่างกัน
ก็ขึ้นอยู่กับการหาแพะรับบาปของเขาไปก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เขาจะกระทำนะครับเพื่อ ปัดนะฮะไปจากหน้าตักตัวเองก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็คงต้องไปว่ากันในสำนวนคดีนะครับ
ครับและในวันที่เกิดเหตุคุณ
คุณกิ๊กเอง สิ่งที่คุณแรมโบ้ให้ข้อมูลไปครั้งก่อนเนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอะไรที่ไม่ตรงกันบ้างนะคะ
ก็น้องกิ๊กเขายืนยันแล้วนี่ครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนอัดคลิปนะครับแล้วก็ไม่ได้เผยแพร่ คลิปไปยังโซเชียลมีเดียหรือสื่อสารมวลชน ดังนั้นการที่มีบุคคลอื่นอัดคลิปไปดำเนินการนะครับหรือมีใครอัดคลิป การสนทนากัน ก็เป็นเรื่องของบุคคลอื่นดังนั้นการที่จะมาทิ่มมาแทงหรือมาใส่ใครหรือมาใส่ความแล้วก็มาแจ้งความ ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคุณกิ๊กนะเป็นผู้กระทำเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายต่อคุณกิ๊กอยู่แล้วนะครับ
และอะไรทำ
เป็นอะไรที่ยุ่งยากสลับซับซ้อนก็อาจจะให้ปากคำแล้วก็สรุปภายในวันนี้เสร็จสิ้นไปเลยนะครับ
ท่านคะในกรณีที่เขามาแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาต่างๆที่พูดมาทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีพยานหลักฐานที่บ่งชัดได้ว่าคุณกิ๊กเป็นคนดำเนินการ เขาจะทำได้อย่างไรคะตอนนี้เรามี หลักฐานอะไรที่จะมายืนยันว่าเราไม่ได้ทำ
ครับก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีพยานหลักฐานอะไรที่จะมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ว่า เบื้องต้นก็คงไปดูก่อนนะครับว่าเขามีพยานหลักฐานอะไรเพราะว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยขอให้เกิดความเสียหายต่อคุณกิ๊กเนี่ยนะครับคุณกิ๊กก็บอกว่าก็พร้อมที่จะดำเนินการทางคดีหรือฟ้องกลับผู้ที่กล่าวหาเขานะฮะฐานเอาความเท็จ มาแจ้งความหรือฟ้องต่อศาลครับ
อะไร